สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามเช้าพี่น้องช่วงสายๆหนาว ตื่นขึ้นมาก็หนาวช่วงค่ำๆก็หนาวหนาว อากาศหนาวอากาศเย็นมื้อเช้านี่ก็หมอกตกแฮงแฮงเนาะ ตื่นขึ้นมาคุณยายก็เข้าสวน นี่แหละชีวิตประจำวันพี่น้องตื่นมาก็อยู่ในสวนค่ำมาก็อยู่ในสวนเนาะ ปลูกผัก คุณยายเนี่ยบ่ได้เมื่อเมื่อคืนนี่นอนอยู่นี่แล้วแต่เพิ่นก็เข้าสวนแต่เช้าพู้นสวนผักก็กำลังเขียวเนาะ ข้าวโพดกำลังใหญ่ผักก็ปลูกก่อนก็แก่แล้ว เริ่มปลูกใหม่อีกแล้ว คุณยายกำลังจะเอาปุ๋ยคอกใส่ต้นหอมเพิ่นหอมแดงกระเทียม เพิ่นปลูกเองเฮ็ดเองเด้พี่น้อง ลงมือเองเนาะแต่ว่าผักนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ปลูกไผปลูกมัน ของไผของมันแต่ว่าเวลากินก็กินนำกันเนาะปลูกแล้วผู้ใดอยากก็กิน คุณยายขยัน เป็นแบบอย่างของบ้านเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ของเพิ่นเพิ่นใส่แต่อั่นปุ๋ยคอกเนาะใส่ขี้วัวมาใส่บ้านเราพี่น้องแล้วข้าวแล้วบ่มีหยังเฮ็ดเดะเพราะอาชีพหลักก็คือเฮ็ดนา หน้าแล้งแล้วก็ว่างอาศัยปลูกผักกินเองเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เบิ่งแน่พี่น้องหมากฟัก มันเกิดเองเนี่ยบ่ได้ปลูกเนาะเครือเดียวแต่ว่า คิดว่ามันมีสองสามหน่วยที่ได้ได้มันเจ็ดเจ็ดหน่วยเจ็ดลูก เอาถุงไปใส่อย่ามันขาดลงมา มันหน่วยใหญ่เด้หน่วยบากใหญ่สามหน่วยสี่หน่วยนี่ห้าหน่วยนี่นี่ใส่ถุงพอมันหนักมันหน่วยใหญ่หกลูกนี่เจ็ดลูกนั่นเครือเดียวมันมันเกิดเองมันเนี่ยแต่ว่าออกหมากเสยเจ็ดหน่วยตื่นมาแล้วก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดงานไผงานมันพี่น้องแต่ว่าเวลาว่างก็เข้าสวนเนาะส่วนใหญ่เขายามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงแล้วแต่ผักก็หดมื้อละเทื่อผู้ช่วยคุณยายก็จะเป็นยายบุญเบิ่งในเพิ่นใส่ขี้งัวเพิ่นขุดเมื่อวานนี่เพิ่นคุ้ยคุ้ยดินแล้วก็ใส่ขี้งัวใหม่ให้มันงามเนาะสวัสดีคุณยาย
สบายดี
นอนนาติ
มาแต่เด็ก
บ่หนาวบ่เอาเมื่อนอนบ้านบ่เมื่อคืนเนี่ย
นอนบ้านนอนเตียงนี่นอนนี่
นอนนา
นอนในกุฏิ
บ่หนาวบ่
บ่
ใช่หลายแท้คุณ
ใช่แม่มันเลยถึง
จัก ใส่จนมันเหลือง
งาม
ใส่แล้วก็ตายเด้
ตายก็ตาย
ลิถิ่มแน่ไม่เท่าใบมันนี่
บ่ได้มีเวลาลี
พระเจ้าอยากให้มันขึ้นแล้วเจ้าลิถิ่มโลดจงไว้ใบกับยอดใบกับยอดนี่ขึ้นนี่มันหยอง
บ่ได้ลีแหละมันเป็นแน่นี่ล่ะ
เออเจ้าบุลิ
เรียกแต่แต่ที่ใด
พอลิสองเถื่อแล้วลิเถื่อสองกันส่งเป็นกระตุก
อันนี้เป็นกระเทียม
เป็น
หอม
เจ้า
หอมแดงเพิ่นก็ปลูกเองเพิ่น
แม่
น้อง
นี่คู่
เด็กๆไปโรงเรียนหมดตื่นเช้ามาโอ้ยหมากบวบค่อยเริ่มงามแล้วเริ่มเขียว ไปเยี่ยงตะกะแตนเมื่อคืนได้หลายบ่ยายรุ่น
โอ้ยได้ถ้วยหนึ่งสองคนกับอีวัน
อืม
ไม่อยากมี
เขาจับไปเยี่ยงเขียดคือได้ซะ
จักแล้ว
เขียดน้อยเขาบอกว่าแถวห้วยโมงอ่ะ
หมอบลงเรื่อง
อืม เขาได้บากหลายๆหนึ่งมื้อเช้านะ
เนาะบริไปบงเห็นเห็นแล้วเขียดน้อยเต้นน้ำคืนไปฮอดหน้านายผู้ไทยนะเอาเชิญคือปุ่นเยี่ยงเขียด
เขาไปเยี่ยงแล้วได้แม่ทั้งห้วยอันนั้นนะ
คันบ่ไปหัวบงผู้ห้องนายผู้
เออห้วยบงห้วยโมง เขียดน้อยมื้อเช้าเห็นเขาไปเยี่ยงได้บักหลาย เพิ่นกำลังปล่อยน้ำเข้าพี่น้องเพราะว่า
อือฮึเอาน้ำเขาอีกจ้ะ
อ่า อาทิตย์หนึ่งเอาเข้าเทื่อหนึ่งเนาะ ปล่อยก็จากอันนี้แหละพี่น้อง กำลังว่าสิได้ใช้เฮ็ดแท็งน้ำเลยว่าสิเออสิสบายแล้ว ไผอยากใช้ก็คือเปิดเอาในแท็ง แท็งน้ำอ่างน้ำ
บ่ได้ใช่จักเทื่อดอก
เพราะว่าหั้งก็เฮ็ดแล้วพังยับเยิน ก็เลยบ่ได้ใช้พี่น้อง เวลาสิอันต่อมานี่ก็คือใส่ท่อมานี่ แล้วก็เปิดเข้าสระ ก็ว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่ แต่ว่าเฮ็ดก็อาจสิ อ่า บ่ก่อแล้ว อาจจะเป็น อ่า เอาปอกปูน เนาะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วรอแล้ว มาใส่เป็นสองแท่ง นี่มันก็แห้งเด้พี่น้อง อันนี้น้ำจาก โซลาร์เซลล์ นี่ แต่ว่าให้ถั่วดินเพิ่นเพิ่นก็ปล่อยน้ำเขาแบบนี้บ่ได้โหดเนาะ ปล่อยเขาอาทิตย์ละเทื่อ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นปีแรกเด้ ที่ปลูกถั่วดินใส่ให้หน้านาแล้ง ว่ามันสิได้ อ่า ผลผลิตบ่เป็นหัวบ่ เนาะ แต่ว่าเพิ่นปลูกแบบนี้บ่ได้เฮ็ดเป็นคู นะจ๊ะ คันได้ผลผลิตดีปีหน้าก็อาจสิปลูกหลายอยู่พี่น้อง อันนี้ก็แค่ทดลองเนาะ ทดลองเบิ่ง นี่ ปลูกกับนี่แหละ ปลูกไร่หนึ่ง นะจ๊ะ ปล่อยน้ำเขาจนท่วมหมดแล้ว แดดพี่น้องแต่ว่าบ่หนาวเด้ พอดีอุ่นๆเนาะ เพราะว่า เออ แดดแต่ว่าบ่ร้อน อากาศมันหนาวมันเย็น พอดีอุ่นๆ ตื่นมาค่ำมาก็อยู่กับหัวกับสวน เขาไปไสเบิดซะ
รถโม่แล้วขึ้นขาวแท้ๆจะไปทางไหนเลย โอ้ย
แทงน้ำก็สิได้ลงทุนใหม่เริ่มต้นใหม่ท่านผู้ชม อันนี้บ่าวหมีก็ลงทุนไปหลายพอสมควรเนาะ เฮ็ดแท่งนี่ก็ประมาณเผลอๆฮอด เจ็ดพัน หกพัน เจ็ดพัน เพราะว่าแม่น้องเมยเป็นคนอันจ่ายเนาะ ซื้อปูนซื้อเหล็กซื้อหินซื้อทราย สุดท้ายก็พัง น้ำก็สิเต็มสระแล้ว ลุงเลินเพิ่นก็บ่ว่าง งานเพิ่นหลายอยู่ เขาเจ้ามาจองไปเฮ็ด อ่า ห้องน้ำแหน่ แล้วก็จองไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยู่บ้าน ตื่นมาแล้วเข้าบ้าน เมื่อวานนี่ก็ไปเทพื้น อ่า เตรียมไปเฮ็ด อ่า ย้ายร้านสาวแสงเนาะ ก็บ่ค่อยได้ว่าง ตื่นมาค่ำมาก็อยู่กับฮั้วกับสวนพี่น้อง ก็จะมีความสุขกับผักที่ปลูกไว้ หมากถั่วหมากแตงเนาะ อยู่กับธรรมชาติ ผักสลัด บ่ค่อยออก หลักๆก็ปลูกกินเองพี่น้อง เหลือกินแล้วก็ขายนะจ๊ะ หน้าแล้งแต่พออั่นย่างผ่านทุ่งนาก็จั่งซี้ สิบ่มีความเขียวเนาะ มันแห้งแล้ง คุณยายก็มักอยู่กับฮั้วกับสวนเนี่ย ตื่นมาแล้วก็อยู่กับฮั้วกับสวน หมากแตงน่ะเป็นหมากแล้วเด้พี่น้อง นี่เป็นหมาก กำลังใหญ่ ผักบุ้งนี่อันเก่าก็กินยังบ่ทันเบิด ออกดีดี ออกเบิดทุกเม็ดเนาะ ปลูกตลอด หว่านไม้ตลอด ผักตั้งสายนี่นานใหญ่เด้พี่น้อง ปลูกเป็นเดือน ก็ยังบ่ได้กิน ประมาณสองเดือนสามเดือนขึ้นไป มันช้า แต่ว่าผักกาดนี่ใหญ่ไว คุณยายกับผู้ช่วย ยายบุญ
กินข้าวมันบ่กิน
กะหล่ำก็คือบ่เอาไป
เขาก็คือบ่เห็น
ปลูก อันนี้เบี้ยกะหล่ำเด้อพี่น้อง
มันพอบ่
ปีก่อนๆน่ะแม่น้องเมยอันปลูกกะหล่ำก็หัวใหญ่อยู่ หัวแบบส่ำสองกำปั้น หัวละครึ่งโล อันนี้เป็นหอมแดง นี่ผัก อันนี้เขาบ่งใหม่บ่รดน้ำอีกนะบุญ นี่ เพราะว่ามัน
เขาบ่งวาน
เขาบ่งใหม่แล้วมันสิเหี่ยว
เขาบ่โหดบ่หวด
ต้องรดน้ำเช้าแลง เพราะว่าผักปลูกใหม่มันอันนั้น มันเหี่ยว นะจ๊ะ ปลูกกะจั่งซั้นแหละพี่น้อง บางเทื่อปลูกซื่อๆบ่ได้กิน แก่ถิ่มซื่อๆ เมื่อวานกะ
เหี่ยว
ผักกาดก็รื้อจนเบิด เตรียมสิปลูกใหม่มันแก่แล้ว นี่ ผักกาดน่ะแก่แล้ว คะน้าก็ปลูกแต่ละปีก็บ่ค่อยได้กินดอก ปลูกซื่อๆ ปลูกแล้วก็แก่ ผัดอยู่เทื่อสองเทื่อก็แก่แล้ว อันนี้ใกล้สิพอผัดแล้วเด้ คะน้า มีความสุขกับการปลูก กับการอยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบพอเพียงเนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงไข่ ปลูกผักกินเอง ส่วนใหญ่บ้านเฮาก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกพี่น้องเนาะ บ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อ ก็พออยู่พอกิน หากินเองเนาะ ตามธรรมชาติก็พอได้กินอยู่ ปูปลากบเขียดกุ้งหอย หาเองได้ ถึงบ่มีเงินก็พออยู่ได้เนาะ ส่วนใหญ่เวลาซื้อก็ซื้อเฉพาะของที่มันจำเป็น หรือว่าของที่ อ่า หาเองบ่ได้ ปลูกเองบ่ได้ ก็ได้ซื้ออยู่ ก็ว่าสิเฮ็ดหลายๆอย่างอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเฮ็ดทีละอย่างไปอันนี้จะเป็นสวนผักครอบครัวมะเขือเทศก็กำลังงามกำลังออกหมากนี่ท่านผู้ชมนี่มะเขือเทศบรรยากาศดีดีพี่น้องอากาศหนาวอากาศเย็นเนาะเดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้องไปแล้วสบายดี